สวัสดีครับมื้อนี้หลังเลิกงานเนาะครับกะสิพาไปเที่ยวเบิงวิวของตัวอำเภอภักดีชุมพลนะครับช่วงแลงๆหลังเลิกงานกะขับรถเส้นถนน225นะครับจากหนองบัวระเวไปจุดชมวิวเขาพังเฮยกะประมาณ40กิโลนะครับอันนี้ก็ถึงช่วงบ้านโคกสะอาดแล้วนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวนะครับทางเข้าบ้านหนองม่วงนะครับหม่องนี้ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยอีกจุดหนึงครับสำหรับถนนเส้น225นะครับก่อนจะเข้าสู่ตำบลโคกสะอาดนะครับหม่องเนี่ยครับจะสวย แต่ว่าหม่อง ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเส้นของบ้านโนนสำราญนะครับบ้านโนนสำราญก็กำลังเฮ็ด ขยายถนนใหม่เป็นสี่เลนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังบดอัดอยู่ครับบดอัดอยู่ก็ยังบ่แล้วดีปานใดครับ นี่คือบ้านท่าโป่งนะครับ บรรยากาศช่วงแลงของบ้านท่าโป่งครับมาถึงบ้านท่าโป่งแล้วมาเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ ว่าที่ไปเบิ่งวิวแล้วก็ไปเบิ่งตะเวนตกดินช่วงแลงนะครับ ของตัวภักดีชุมพลจะสวยขนาดใดนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งช่วงแลงๆพี่น้อง อันนี้ก็ช่วงเลิกงานเนาะขับมาเรื่อยๆก็ถึงบ้านซับมงคลแล้วครับ ถึงบ้านซับมงคลแล้วก็ข้างหน้าเขาก็ที่เป็นทางเข้า ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่หนึ่งนะครับ นี่ครับจะอยู่ทางขวามือเขาทางเลี้ยวจะเข้าไปหมองเนี่ยเบลเออร์สีส้มนะครับ เข้าไปขี่ไปพูนตรงขึ้นไป จะเป็นด่านซับมงคลนะครับ ขึ้นไปเที่ยวทุ่งบัวสวรรค์นะครับ นี่เขาขี่ตรงมาเรื่อยๆครับเลยทางเข้า ทุ่งบัวสวรรค์มาน้อยนึงนะครับกับบ่ไกลดอกครับขึ้นเขามานิดนึงประมาณ 3-4 โลกับที่ฮอดจุดชมวิวแล้วนะครับ นี่ทางขึ้นเขากับบรรยากาศเป็นถนนสองเลนแบบนี้ป่าไม้สองข้างทางนี่เขียวขจีดีครับส่วนมากก็ที่เป็นไม้ประดู่นะครับสองข้างทางรอๆก่อนฮอดวัดเขาบางเฮยนะครับ จะเป็น เนี่ยอุโมงค์ต้นไม้ครับจะเป็นต้นประดู่ซะส่วนใหญ่นะครับ ต้นประดู่ทั้งสองฝั่ง ทางเลยขับมาเรื่อยๆบรรยากาศก็ทรงครึมๆโอ้มาลุ้นว่าฝนที่ตกบ่ที่ได้เบิ่ง วิวตะเวนตกดินบ่หรือว่าที่ได้หนีฝนนะครับ มาเบิ่งช่วงท้ายคลิปพี่น้องว่าที่เป็นจั่งใดมื้อที่ผมไปนั่น ว่าช่วงนี้ก็เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนเนาะครับยังบ่ฮอดจุดชมวิวเนาะ นี่บรรยากาศก็ ถนนหนทางดีครับพื้นผิวถนนดีบ่มีหลุมมีบ่อครับขับขี่สะดวกสบายครับ แล้วก็ในอนาคตบริเวณนี้จะขยายเป็นสี่เลนแล้วนะครับก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ เพื่อในอนาคตจะบ่ได้เห็นภาพถนนสองเลนแบบนี้แล้วนะครับ ในอนาคตเพิ่นที่ขยายเป็นสี่เลนแล้ว ก็เก็บภาพไว้หลายๆหลายๆบ้านหลายๆมุมนะครับ เพราะว่าอีกต่อไปเราจะบ่ได้เห็นเป็นถนนสองเลนแล้ว แต่ว่าก็น่าจะใช้เวลาอีกโดนอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นต้องเฮ็ดเป็นถนนสี่เลนนะเฉพาะพื้นที่ราบก่อนนะครับ พื้นที่บนเขานี่ก็น่าจะเฮ็ดทีหลังนะครับ ก็ต้องรออีกจักหน่อย ในอนาคตอาจจะเป็นสี่เลนนะครับ นี่ถนนหนทางก็โอ้สะดวกสบายครับ ใกล้ถึงแล้วพี่น้องพอขึ้นไปนี่จักหน่อยก็ฮอดแล้วจุดชมวิวฮอดแล้วนะครับ ขึ้นมาหน่อยหนึงก็บ่ไกลครับอยู่ซ้ายมือเรานะครับ คือจุดชมวิว ผมจะมาบ่อยเนาะครับช่วงเช้าๆเพราะว่าผมจะ มาหามื้อที่มันจะเป็นทะเลหมอกนะครับ มาประจำนะครับ เนี่ยจะเป็นทะเลหมอกนี่ มากับแอดมินอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็มาหาเบิ่งบรรยากาศว่ามื้อใดสิได้ทะเลหมอกเนาะครับช่วงเช้าๆก็ มื้อใดฝนตกแฮงๆนะครับช่วงแลงๆเพราะว่าเช้าไปแล้วผมก็สิไป พู้นล่ะขี่ไปหม้องนี้แหละครับไปเบิ่งห่าเที่ยมีทะเลหมอกก็สิได้เก็บบรรยากาศทะเลหมอกมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาและโอกาสนะครับทะเลหมอกของภักดีชุมพลเนี่ยเราต้องหาเวลาเหมาะๆนะครับจะได้วิวทะเลหมอกมาฝากเนาะ แต่ว่ามื้อที่ผมไปหลายๆรอบก็เป็นแต่ เป็นหมอกนะครับหากหมอกฟุ้งกระจายบ่เป็นทะเลเนาะครับเพราะว่า บรรยากาศมันยังบ่อันนั้นเนาะครับมันต้องแดดร้อนๆจัดๆอะครับพอฝนตกแล้วแดดร้อนๆจัดๆแล้ว เมฆก็สิลอยต่ำมันก็สิเป็นทะเลหมอกให้เราเห็นบริเวณหม้องนี้ครับหม้องเดินหม้องนี้เลยนะเดินภักดีชุมพลเนี่ย อันนี้ผมไปช่วงแลงๆเนาะครับบรรยากาศก็สิได้ฟีลแบบนี้เลย ตอนแรกว่าสิไปเบิ่งตะเว็นตกดินนะครับแต่เบิ่งขี้ฟ้าพุ่นนะครับ เริ่มตั้งเค้าไหลย้อยๆมาบัดนี้พี่น้องมืดตึ๊บมาเรื่อยๆขยับเข้ามาหาเราเรื่อย เลยบ่ได้เห็นทะเลหมอกซ้ำนี่ครับบรรยากาศพี่น้องครึ้มมาแล้วพุ่น แต่ว่าวิวก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับวิวสวยเหมือนเดิมสำหรับในตัวภักดีชุมพลนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเขียวไปหม้องใดก็เขียวครับเป็นตาเบิ่ง นี่ครับก็เลยเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะครับอันนี้ช่วงแลงๆช่วงเลิกงานนะครับนี่ ถ้ามื้อใดมีทะเลหมอกเดี๋ยวจะเอามาฝากอีกรอบเลยครับจะหาโอกาสมาถ่ายยามมื้อเช้าให้เบิ่งนะครับทะเลหมอกของภักดีชุมพล จะสวยบ่แพ้ ที่อื่นเลยแหละครับผมขอบอกเลยทะเลหมอกของภักดีชุมพล บรรยากาศช่วงแลงๆก็ประมาณนี้ถ้าตะเว็นตกดินถ้าช่วงหน้าหนาวเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงแลงๆให้เบิ่ง บัดนี้ฝนสงตกบัดนี้ครับก็เลยต้องลงไปก่อนครับฝนตั้งเข้ามานี่คือหน้าวัดเขาเบิงเหยเนาะครับวัดอาจารย์นกเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสที่มาถ่ายภาพมุมสูงอยู่ครับเพราะว่า เมฆมันหลายโพดถ่ายภาพมุมสูงบ่ได้แล้วก็เป็นขี้ฟ้าเป็นหยังเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ